วันนี้ผมมีรถสำหรับครอบครัวรถสำหรับการเดินทางสุดยอดสมรรถนะสุดยอดของความปลอดภัยมาฝากหนึ่งคันครับบอกเลยว่าคันนี้ราคาเร้าใจแน่นอนนะครับเพราะราคาถูกดีและก็มีความประหยัดนะครับไปเดิม จุดต่อมานะครับจุดคันนี้ที่เป็นจุดขายสำหรับคันนี้เลยนะฮะ คันนี้เป็น หม้อต้มแก๊ส นะครับผมบอกว่าคันนี้เราสามารถใช้เชื้อเพลิงนอกจากเป็นน้ำมันเบนซิน วี แปด ที่อยู่ประมาณเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรแล้วนะครับเราสามารถมีพลังงานทางเลือกคือติดแก๊สก็ประหยัดไปประมาณเท่าตัว ยังมีอยู่ครบ นะครับ สวยงามลงตัวนะครับตอนหลังส่วนใหญ่ก็ไม่แทบไม่ได้นั่งช่องแอร์นะฮะสังเกตง่ายๆว่ารถถ้าสมบูรณ์ช่องแอร์ก็ต้องอยู่ครบนะครับช่องแอร์อยู่สมบูรณ์นะตัวกลางเองอาจจะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ต้อนรับหน้าหนาวสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับรับตะวันก่อนใครในสยามที่ผาชนะใดอุบลราชธานีเรียนเชิญนะครับสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยววันนี้ผมมีรถ สำหรับครอบครัวรถสำหรับการเดินทางสุดยอดสมรรถนะสุดยอดของความปลอดภัยมาฝากหนึ่งคันครับบอกเลยว่าคันนี้ราคาเร้าใจแน่นอนนะครับเพราะราคาถูกดีและก็มีความประหยัดนะครับประหยัดยังไงผมจะพาไปดู ผมอยู่กับ Land Cruiser นะครับ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย หรือ Cygnus นะครับ ตัวนี้ใส่ป้าย Lexus นะครับแต่จริงๆเป็น Toyota นะครับ Toyota Land Cruiser Cygnus นั่นเองนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ สี่พันหกร้อยหกสิบสาม ซีซี แปด สูบนะครับจดทะเบียน ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือปี สองพัน นั่นเองเห็นแล้วว่ากระจังหน้าฝากระโปรงหน้าไฟหน้าที่เป็น สี่ตานะครับมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับมีความ หรูหรา มีความโฉบเฉี่ยวไปในตัวนะครับโลโก้กระจังหน้า Lexus นี่ฮะสวยลงตัวเลยทีเดียวนะผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่าห้องเครื่องคันนี้นะครับ สอง ยู แซด เอฟ อี นะฮะ วี แปด สี่พันหกร้อยหกสิบสาม ซีซี นะครับเครื่องยนต์ถือว่าเป็นบล็อกใหญ่ถือว่าเป็น Land Cruiser ไซส์ใหญ่นะฮะ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย King of Off-Road นะครับ คันนี้มีข้อดีที่บอกว่าประหยัดคือยังไงเอามาดู รูปลักษณ์ภายนอกก่อนคานหน้าสีเดิมจากโรงงานนะสติกเกอร์ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแผ่นกันความร้อนนะฮะสติกเกอร์ สอง ยู แซด เอฟ อี นะฮะ แผ่นกันความร้อน เดิมๆจากโรงงานผมบอกว่าคันนี้ไม่เคยชนอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่เปลี่ยนมาท่านผู้ชมมองเห็นนะครับว่าหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมข้อดีของอลูมิเนียมก็คือสามารถล้างสามารถ ถอดไปร้านหม้อน้ำทำความสะอาดได้แต่ถ้าเป็นหม้อน้ำติดรถจะเป็นหม้อน้ำไฟเบอร์นะครับถ้ามันครบอายุมันก็จะกรอบแตกตามอายุนะครับแต่ตัวนี้ก็สามารถถอดซ่อมได้นั่นเองนะครับห้องเครื่องเดิม จุดต่อมานะครับจุดคันนี้ที่เป็นจุดขายสำหรับคันนี้เลยนะฮะ คันนี้เป็น หม้อต้มแก๊ส นะครับผมบอกว่าคันนี้เราสามารถใช้เชื้อเพลิงนอกจากเป็นน้ำมันเบนซิน วี แปด ที่อยู่ประมาณเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรแล้วนะครับเราสามารถมีพลังงานทางเลือกคือติดแก๊สก็ประหยัดไปประมาณเท่าตัว นะครับถ้าเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรเจ็ด ห้า สามสิบห้าก็กิโลละห้าบาทครับท่านผู้ชมครับ ถ้าใช้แก๊สก็จะประหยัดลงเหลือประมาณสองบาทห้าสิบครับก็ประหยัดเท่าตัวนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแต่อยู่ที่เราขับเหมือนกันนะครับถ้าขับประหยัดก็อาจจะได้มากกว่าเจ็ดก็ได้อาจจะแปดกิโลแต่ถ้าเท้าหนักๆจริงๆนะเหมือนอย่างผมเคยขับนี่ หกจุดห้า ก็เวลาวิ่งร้อย ห้าร้อยหกก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ที่คันเร่งของเราด้วยนะครับแต่เจ็ดกิโลเมตรบวกลบผมว่าคันนี้ใช้ได้อย่างแน่นอนถ้าติดแก๊สก็ประหยัดไปสองเท่านะครับเพจเดิมๆจากโรงงานยังอยู่นะครับ สี่หกหกสาม สี่ สี่ สอง ยู แซด เอฟ อี นะครับสีดำจากโรงงานนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกจุดหนึ่งที่มองเห็นนะคือกล่องซีนอน เพิ่มแสงสว่างเพราะด้วยไฟหน้าเองไฟหน้าเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟตาเล็กๆนะฮะเพราะนั้นแสงที่ลำแสงออกไปนะฮะอาจจะไม่ค่อยสว่างเพียงพอเขาก็เลยใส่ไฟคู่หน้าที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์เพิ่มมาให้นะฮะต่อมานะอ่ะปิดฝากระโปรงดูแล้ว ล้อคันนี้เปลี่ยนล้อใหม่มานะครับ ใส่ล้อใหม่มาเป็นล้อ ซีอุดคอบบ้านะครับแต่ยังเป็นขอบ สิบหกเหมือนเดิมนะครับสองหกห้า เจ็ดสิบขอบสิบหกยางเบอร์เดิมลายเดิมข้อดีของรุ่นนี้อีกหนึ่งจุดนะครับก็คือการที่เป็นรถที่เป็นช่วงล่าง เอ เอช ซี หรือเป็นช่วงล่างน้ำมันไฮดรอลิกนั่นเองหัวหัวรถก็จะทิ่มนะฮะเราก็จะก้มไปข้างหน้าแต่รุ่นนี้นะเขาใช้น้ำมันนะดันไว้ไม่ให้หน้ารถทิ่มหรือเวลาเราเข้าโค้งนะฮะเข้าโค้งเลี้ยวซ้ายปุ๊บรถก็จะเทกันขวาอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้น้ำมันก็จะดันไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเองรถรุ่นนี้สมรรถนะเขาออกแบบมาคือไม่ให้หน้าทิ่มไม่ให้เอียงมากนะครับออกแบบมาสำหรับทะเลทรายที่ดูไบนะครับเพราะเวลาขับทะเลทรายด้วยทรายที่มันเอียงก็ทำให้น้ำหนักที่มันเทมากไปมันทำให้การทรงตัวไม่ดีเขาก็เลยออกแบบเป็นช่วงล่าง เอ เอช ซี ขึ้นมาบอกเลยว่าคันนี้ตุ้มสี่ลูกนะฮะระบบไฮดรอลิกโช้คต่างๆนี่สมบูรณ์เอาไปใช้งานได้เลยเพราะถ้าซื้อคันไหนที่ต้องเผื่อซ่อมนี่ต้องมีนะฮะต้องต้องโดนแหละถ้าพูดง่ายๆว่าแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทสองแสนแล้วแต่คนที่จะซ่อมอู่ไหนนะครับแต่ตัวนี้สมบูรณ์ ภายในนะฮะ เบาะนะครับซันรูฟเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วสำหรับตัวซิกนัส นะครับคันนี้เบาะก็ถือว่าเรียบร้อยดูดีนะฮะมีตรงกลางบ้างที่มีรอยบ้างนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าตามสภาพถือว่าใช้ได้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็ถือว่าตามสภาพนะครับก็ถือว่าไม่ได้ถือว่าใหม่เพราะว่าพวงมาลัย จากติดรถมาก็มีรอยอยู่บ้างนะครับแต่ถามว่าคันนี้ผมว่าดูจากเลขไมล์ต้องมีไมล์ต้องมีสามแสนจริงนะครับท่านผู้ชมครับ สามแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับ สามแสนสามหมื่นสี่พัน ฮะอ่ะไปกลางให้มันเต็มให้มันเห็นเต็มไหมฮะโอเค สามแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่ากิโลเมตร รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะจะมีตัว cool box มาให้ นะครับเป็นตู้เย็นนะใส่เครื่องดื่มเย็นๆเวลาเดินทางนะครับเปิดปิดได้มีจอ Android นะครับ เป็น กล้องมองหลังด้วยนะครับดูหนังฟังเพลงได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเป็นแอร์รุ่นใหม่นะครับกล้องบันทึกหน้านะครับเวลาเดินทางความปลอดภัยบันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะฮะ เวลาซื้อประกันเองมีกล้องนี้ประกันชั้นหนึ่งก็จะถูกลงแต่รุ่นนี้ถ้าไม่ได้ทำต่อเนื่องประกันก็ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ารถหลายปีแล้วประกันก็ไม่ไม่ไม่รับเราพูดง่ายๆนะครับรถถ้าเกินสิบปีนะฮะยกเว้นจะทำกับเขามาโดยตลอดเบาะภายหลังเรียบร้อยมากนะครับดูดีนะฮะไม่มีตำหนิใดๆนะครับ นั่นคือเบาะผู้โดยสารตอนหลังรวมไปถึงแผงประตูนะครับผู้ชมแผงประตูเรียบร้อยดูดีลายไม้ตะเข็บต่างๆยังสวยงามลงตัวนะครับเพราะส่วนใหญ่รถพวกนี้คือรถซื้อมา เพื่อขับเองนะครับขับเองเดินทางไกลเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง เบาะผู้โดยสารตอนหลัง นะครับเบาะตอนหลัง ยังมีอยู่ครบนะครับ สวยงามลงตัวนะครับตอนหลังส่วนใหญ่ก็ไม่แทบไม่ได้นั่งช่องแอร์นะฮะสังเกตง่ายๆพอรถถ้าสมบูรณ์ช่องแอร์ก็ต้องอยู่ครบนะครับช่องแอร์อยู่สมบูรณ์นะตัวกลางเองอาจจะอ่ามันพับเข้าไปเฉยนะแต่จริงๆยังสามารถใช้ได้แอร์ทั้งสามช่องอ่าซึ่งสามารถเปิดสวิตช์แอร์นะครับจากด้านด้านหลังนะผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถเลื่อนปรับพัดลมได้นะครับ นี่คือเบาะแถวสาม นะครับ มีกล้องมองหลังบันทึกอ่ามีกล้องหลังมีกล้องบันทึกกล้องบันทึกหลังด้วยนะครับคันนี้มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับบันทึกเหตุการณ์ในการเดินทางนะครับเพราะเจ้าของเก่านะฮะอยู่ที่จังหวัดตราดนะฮะรู้จักกันดีสายมอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะครับท่านก็เปลี่ยนคันใหม่อัปเกรดคันใหม่ไปเรื่อยๆนะอะไรที่สมบูรณ์ที่สามารถใช้งานในรถ ในชีวิตประจำวันนะท่านก็ใส่มาครบเลยนะฮะยางโยโกฮาม่านะครับ G O r a n d a เอ ที นะครับ วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับหรือ Toyota Land Cruiser Cygnus นะครับนั่นคือรายละเอียดของรถคันนี้นะฮะสีดำบึกบึนนะฮะสีดำคมเข้มเลยทีเดียวสำหรับ Cygnus คันนี้นะครับรถใหม่นะครับราคาอยู่ประมาณ ห้าหก ล้านบาทเวลาเป็นมือสองคันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆนะครับคันนี้เราขายอยู่ที่หกแสนนะฮะเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพูดง่ายๆว่า เจ็ดแสน บาทมีทอนกับรถที่โครงสร้างดีไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บสีมีเก็บมาบ้างอยู่แล้วนะครับสำหรับรถ ยี่สิบสาม ปีปี สองพัน นะครับ แต่โครงสร้างรับประกันว่าไม่มีสีโป๊นะฮะไม่มีชนหนักนะฮะมีเก็บสีมาบ้างส่วนช่วงล่างเองเป็นจุดที่ เป็นจุดสำคัญสำหรับรุ่นนี้คือ เอ เอส ซี ถ้าตุ้มไม่ดีต้องเปลี่ยนตุ้มใหม่ถ้าในศูนย์เนี่ยล่าสุดผมเช็คอยู่ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับแต่ตุ้มสี่ตัวเนี่ยรับประกันได้ว่าสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งาน แล้วก็ถ้าท่านใดอยากได้ตุ้มนะผมมีราคาพิเศษนะฮะพูดง่ายว่าถูกกว่าซื้ออยู่ในศูนย์เยอะมากนะครับดูแลทั่วถึงได้แน่นอนนะฮะ กระบอกน้ำมันนะครับที่เป็นกระบอกน้ำมันไฮดรอลิกนะรับประกันได้ว่าซื้อไปไม่ต้องเสียค่าซ่อมนะช่วงล่างที่เป็นจุดขายรุ่นนี้ว่าสมบูรณ์อย่างแน่นอนพอถ้าไม่สมบูรณ์เองนะฮะผมมีโอกาสได้ไปหลายที่เลยล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วนะไปที่สปป.ลาวมา วี เอ็กซ์ สองร้อยนะฮะ ท้ายนี้โอ้โห กระโดดมาอย่างนี้เลยนะฮะเวลาเราขับเราจะรู้เลยว่าถ้าช่วงล่างเขาไม่ให้ตัวนะฮะมันจะกระเด้งกระดอนมากหรือไม่ก็ย้วยไปเลยขับเข้าโค้งไม่ได้เลยนะเพราะนั้นดูง่ายๆมากว่าช่วงล่างดีไม่ดีเสียสองอย่างครับคือนิ่มนิ่มคือเข้าโค้งไม่ได้เลยมันจะเทหมดเลยเพราะว่ามันไม่ตัวไม่มีตัวกระบอกน้ำมันที่รับน้ำหนักได้นะฮะสองถ้าแข็งแข็งกระดอนนี่คือด้วยความเป็นไม่มีความเป็น absorb เลยไม่มีความเป็นสปริงที่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับเพราะฉะนั้นดูง่ายๆสำหรับช่วงล่างรุ่นนี้ถ้าซื้อไปถ้าไม่ดีก็ต้องเผื่อค่าซ่อมเป็นแสนสองแสนแต่ซื้อที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ท่านไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมครับอะไรไม่ดีเราจัดการจับเปลี่ยนเรียบร้อยนะหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทซื้อไปขับอย่างเดียวมีคันไหนที่เบื่อและไม่ได้ใช้อาจจะมาเปลี่ยนนำมาแลกกับเราก็สามารถมาแลกได้และอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะครับเราก็สามารถส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านให้ช่างดูก่อนให้ศูนย์ตรวจดูก่อนว่าหนึ่งเลขไมล์แท้ไหมสองช่วงล่างอุปกรณ์ต่างๆโครงสร้างว่าเคยชนเคยคว่ำมาไหมนะฮะให้ช่างดูก่อนมั่นใจค่อยซื้อค่อยจ่ายตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นเองอยู่ที่ไหนมั่นใจได้ว่ารถเราเองเนี่ยดูแลตรวจสอบให้ในระดับหนึ่งแล้วว่ารถพร้อมใช้งานนะครับสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้าครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีให้บริการทุกวันนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์มีรถเข้าใหม่เราจะมารีวิวให้ท่านดูทุกทุกวันนะครับจะได้เห็นก่อนใครนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีหน้าหนาวนะครับที่มาถึงแล้วก็สวัสดีปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยครับสวัสดีครับ